แม่ให้นมลูกอยู่ การกินอาหารของแม่จะส่งผลให้ลูกของคุณแม่ท้องอืดไหมคะ คุณแม่สังเกตเห็นว่าลูกไม่ถ่ายมา 1-2 วันอืด มักเจอได้ที่ลูกอายุน้อยกว่า 4-6 เดือนลงมา สาเหตุที่ทำให้ลูกคุณแม่นะคะ ท้องอืด 1 ระบบการย่อยยังทำงานได้ไม่ดีค่ะ 2 มีการกลืนลมเข้าไปในท้องไม่ว่าจะกินนมเต้าหรือว่ากินนมขวดนะ 3 ไม่ได้มีการจับลูกเรอขณะกินนมแล้วก็หลังกินนม 4 ลูกร้องไห้แล้วก็มีการกลืนลมเข้าไปในท้องยิ่งร้องท้องยิ่งอืดได้ 5 โรคอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคแพ้โปรตีนนมวัวลูกค่ะมีอาการท้องเสียนะคะลำไส้ย่อยนมได้ไม่ดี ที่คุณแม่ค่ะให้นมลูกนะคะ อาหารที่คุณแม่กินมีผลทำให้ลูกของคุณแม่ท้องอืดไหมในกรณีนี้ คุณแม่อาจจะต้องแบบกลับไปสังเกตว่าเวลาที่คุณแม่กินอาหารชนิดนั้นๆนะคะและส่งผลให้ลูกของคุณแม่ค่ะร้องไห้งอแงท้องอืดท้องป่องท้องแข็งหรือไม่ ถ้าสมมติว่ากินทีไรนะคะ ลูกมีอาการแบบนี้ทุกทีเลยอาจจำเป็นที่จะต้องเลี่ยงไม่กินอาหารชนิดนั้นๆนะเวลาที่ลูกท้องอืดดูแลลูกง่ายๆ1นะคะจับลูกเรอทั้งขณะกินนมแล้วก็หลังกินนมค่ะ 2 ใช้เบบี้เจลกลิ่นมหาหิงของอัมบิลี่ช่วยได้นะคะ ทาตรงบริเวณท้องลิ้นปี่นะคะ ฝ่ามือฝ่าเท้านะคะ ก็จะช่วยขับลมได้นะคะ ลดอาการท้องอืดได้นั่นเอง 3 นวดท้องไล่ลมให้ลูกนั่นเองค่ะ คุณแม่บอกว่าลูกกินนมแม่ไม่ถ่ายมา 1-2 วัน จะต้องบอกเลยว่าถ้าลูกค่ะกินนมแม่ล้วนและอายุค่ะเกินกว่า 1 เดือนขึ้นไปแล้ว กินนมแม่และไม่ถ่ายสูงสุดค่ะ 20 วัน โดยที่อาการลูกยังคงปกติดี ไม่ได้ถ่ายหลายวันเวลาที่ผายลมออกมานะคะ อาจจะมีกลิ่นนะคะ แล้วก็ดูแน่นท้องได้ คุณแม่ก็คือดูแลลูกได้โดยการใช้เบบี้เจลกลิ่นมหาหิงได้นะคะก็นวดท้องให้ลูก